สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้ากล้วยหอมนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุด ที่ตลาดผลไม้ฤดูกาลตลาดไทยครับผมนะครับ นี่ครับผมร้านพรวิไลผลไม้นะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ตลาดค้ากล้วยหอมทองที่ใหญ่และเยอะที่สุด ที่ตลาดผลไม้ฤดูกาลตลาดไทยยินดีต้อนรับนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมนะครับ ตลาดไทยไม่เคยหลับครับผมนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเยอะแยะมากมายนะครับ ตลาดค้ากล้วยหอมทองที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทย สวยสดงดงามนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ เข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชม พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้ากล้วยหอมทองที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทยครับผมนะครับ ร้านพรวิไลกล้วยหอมตลาดไทยนะครับผมรับซื้อและจำหน่ายกล้วยหอมนะครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับกล้วยหอมทอง ร้านพรวิไลตลาดไทยครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ต้องการกล้วยหอมนะครับ สวยๆนะครับ ผมนี่ครับ สดจากไร่ใหม่จากสวนทุกวัน ก็ขอเชิญได้ที่ร้านพรวิไลครับผมนะครับ ตลาดไทย ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านเกียงศักดิ์กล้วยหอมครับผมนี่ครับผม สวยสดงดงามครับผมนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเยอะแยะมากมายครับผมนะครับนี่ครับ กล้วยหอมทองนะครับผมเนาะที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทย ยกเข่งนะครับ ก็มีตั้งแต่สี่หวีหกหวีนะครับผม ห้าหวีครับผมนะครับ นี่เป็นร้านอุดมทรัพย์ครับผมนะครับ ขายปลีกก็มีนะครับหวีละแปดสิบบาทครับผมนะครับผม
ไม่เบอร์ไหนดีพี่
สวยสดงดงามครับผมนะครับขออนุญาตนะครับ ถ่ายคลิปครับผมนะครับ ร้านอุดมทรัพย์กล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองนะครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอได้เลยครับผมกล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยห้างกล้วยปอกเบเกอรี่กล้วยหอมครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผมขออนุญาตนะครับ
ดูครับใช้เบอร์ไหนดีครับ
อันนี้เป็นกี่หวีครับผมเนี่ย
เจ็ดหวีครับ
อ๋อเจ็ดหวีเท่าไหร่ครับราคา
อันนี้เบอร์นี้สี่ร้อย
อ๋อสี่ร้อยบาทนะครับผมนะครับเจ็ดหวี ก็ตกหวีแล้วประมาณ อ่าแปดสิบบาทพอดีครับผมนะครับ
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงนะ
ใช่ ประมาณแค่ห้าสิบห้า
อ๋อห้าสิบห้าบาท
เฉลี่ยประมาณห้าสิบห้า
อ๋อห้าสิบห้าบาทครับผมนะครับ ตกเข่งละสี่ร้อยนะครับผมนะครับหรือสามร้อยกว่าบาท สวยสดงดงามครับผมนะครับนี่แปดหวีเจ็ดหวีครับผมนะครับ กล้วยหอมทองนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทย ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านขายปลีกก็มีนะครับกล้วยหอมคาวินดิสนะครับนี่ครับ ขายปลีกและส่งนะครับ ราคาถูกครับผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ ผมนะครับ ทำ YouTube นะครับ ช่องประสงค์นนแก้วครับผมนะครับ ก็จะมีป้ายบอกราคาไว้นะครับ ผมนะครับหวีละ นะครับผมนี่ครับห้าสิบนะครับผมหกสิบบาท ร้อยยี่สิบบาทครับผมนะครับมี หลายเกรดหลายไซส์หลายเบอร์หลายราคานะครับ ถูกอกถูกใจ แบบไหนก็ขอเชิญได้เลยครับ ตลาดค้ากล้วยหอมทองที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะผมต้องการกล้วยหอมนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ ร้านกล้วยหอมคาเวนดิสนะครับ ขายปลีกและส่งราคาถูกครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้ากล้วยหอมทองที่ใหญ่และเยอะที่สุดวงเล็บ ถูกที่สุดที่ตลาดผลไม้ฤดูกาลตลาดไทครับผมนะครับ ล็อกหนึ่งเลยนะครับผมนะครับ ล็อกที่หนึ่งนะครับ ตลาดค้ากล้วยหอมทองครับผมที่ใหญ่และเยอะที่สุดวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับ มีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับ ผมนี่ครับผม สวยสดงดงามครับผมนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเยอะแยะมากมายครับผมนะครับ หกหวีเจ็ดหวีครับผมนะครับ ตะกร้าละประมาณสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยนะครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายครับผมมากมายหลากหลายร้านให้เลือกครับผมนะครับ ถูกอกถูกใจร้านไหนก็ขอเชิญได้เลยครับ นี่ครับร้านป้าหลิงครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอเลยเลยครับ จำหน่ายกล้วยหอมทองนะครับผม สวยๆนะครับ สดจากไร่ใหม่จากสวนครับผมนะครับ กล้วยหอมนี้มีประโยชน์มีโภชนาการทางคุณค่าทางอาหารสูงมากนะครับบอบบันหน้าแมนนะครับผมครับ นี่ คุณงามีสารอาหารครบนะครับสำหรับกล้วยหอม สวยสดงดงามนะครับผมยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการกล้วยหอมทองนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ ตลาดไทนะครับผมตลาดผลไม้ฤดูกาลตลาดไทซอยหนึ่งครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนี่ร้านสำรวยหนึ่งศูนย์สามครับผมนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วก็พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับพามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้ากล้วยหอมทองที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุด มีทั้งปลีกทั้งส่งนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมในร้านเจ๊หมวยกล้วยหอมครับผมนะครับนี่ครับผม สวยสดงดงามครับผมนะครับเยอะแยะมากมายนะครับผมนะขายปลีกก็มีนะครับ เลือกเอาได้ครับ เลือกได้ครับผมนะบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ นี่ร้านมารีกล้วยหอมนะครับ ผมนะครับนี่ครับผม บรรยากาศสดๆนะครับ ผมนะครับช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศ ตลาดค้ากล้วยหอมทองที่ใหญ่และเยอะที่สุด ขอเชิญได้ที่ตลาดผลไม้ฤดูกาลตลาดไทนะครับสวนปราโมทนะครับผมนี่ครับ ค้ากล้วยหอมทองครับผมนะครับนี่ครับผม ใหญ่และเยอะที่สุดครับผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการกล้วยหอมทองสวยๆ สดๆใหม่ๆราคาถูกๆนะครับสดจากไร่ใหม่จากสวน ก็ขอเชิญได้ที่ตลาดผลไม้ฤดูกาลตลาดไทนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ